Three, let's go. ระวังนะ เฮ้ย ร้อน นี่ไง ค่อยๆว่าค่อยๆครับ ระวังมันร้อนลูก พอปะเนี่ย โอเค โอเค And
ไม่ยังไม่มีเต็ม
then put this. โอเค ค่อยๆครับ ค่อยๆ ใส่ลงไปเลยเฮ้ย โอ้โห โอเค พอแล้ว พอแล้ว ใส่ลงไปแค่นั้นแหละ ปิดฝามันพอแล้ว ครับ เอามาอีก ปิดทุกอันเลย ใส่ลงไปเลย
ร้อนร้อนร้อน ร้อน ร้อนร้อน
ร้อนไม่เป็นไร
ร้อนไม่เป็นไร
ใส่อีก ใส่อีก
เฮ้ย
อุ้ย <laughs> โอเค ค่อยๆครับ บอกว่าค่อยๆไง โอเค
สีชมพู
สีชมพู เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว เบาๆ ว่าเบาๆ พอละ โอเคครับ กูด ตอนนี้เราก็จะนำ
แช่ตู้เย็น
ไอติมใช่เฮ้ย ฉลาดมากเลย รู้ได้ไงอ่ะ
แช่ตู้เย็นไป
แล้วเดี๋ยวความเดี๋ยวก็ยกให้ครับ
แช่ตู้เย็น
ตู้เย็นสูง โอเค you say thank you.
Thank you.
See you soon.
Bye bye. See you home.